เห็ดนี้ก็ล้างเห็ดกันเด้อครับ ล้างซอยกัน ตัวนี้เป็นเห็ดของชาวบ้านเด้อพี่น้องเราก็รับซื้อเพิ่นมาเนาะ ซื้อเข้ากันเลยล้างนำกัน
กะเลียงกะเลียงมาขายให้
ชาวบ้านเพิ่นมาขายให้หลายขนาดเลย
แม่ควรไปเก็บอยู่ไส
เบิ่งระโงกเหลือง
นำหาดอยบ่พอ
ไข่ก็มีตัวนี้ขาว อู้ถ้าผลกระเมียน
นำหาดอยบ่พอ
เออ ล้างซอยกันเวลาก็แบ่งกัน คือแบบว่าบ่ได้ซื้อแยกไปแยกมันนะล้างพี่ถุงถึงยังบ่ทันแล้วจัดการพี่ สนิทกับบ่าวรถกำลังลอกขาออก เว้าในอีพออิหยังอะ
แบบนี้แหละสุดยอดเลย
ติโอ้สุดยอด
เน้นๆเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วบ่เริ่มสุดยอดแล้วบ่
เริ่มมีลิงจะปั๊ม
<laughs> อันนี้ก็เป็นลุงเจ้าของบ้านนะครับผม เจ้าของบ้านเช่า มาเช่าบ้านเพิ่นอยู่ อุ้ยเห็ด งามๆพุ่น แต่เขาไปหาดอยได้บ่รู้เลยพี่น้องเหมือนว่าสิไปติด GPS ไว้นำโตเขาอยู่ แล้วก็ไปนำ GPS เลยบัดนี้
ตามไปเลย
ไปตีสนิทแล้ว GPS ปักไว้นำเลยเนาะ
โอ้ไข่
<laughs> พุ่นน่ะ
เพิ่นบ่ห้ามบินโดรนนะ
หลายแฮงเดี๋ยวเราก็สิ
โดรนบินเลย
เฮ็ดตัวนี้คือเห็ดลวกแล้วแม่นบ่ ลวกแล้วจังล้างเนาะ
แม่นจังบ่เตะ
ลวกแล้วจังล้างเพิ่นสิบ่แตกนะ
นอกไหวบ่เพิ่น
นอกไว้เพราะว่าเห็ดส่วนหลายเลยนอกไว้ก่อน
บ่ให้เพิ่นบ้านไว้
กันเพิ่นบาน รอบนี้เขาก็มาอยู่อมก๋อยนะครับผม ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อยจังหวัด
ไป
โลดหลายบ่หลายเพิ่นจึง
เชียงใหม่
หาใส่สอบมานี่
เออใส่กระสอบปานมาเลยสอบปุ๋ยมา
เต็มนี่แหละ สอบ
เขาก็เฮ็ดคือเก่าเลยพี่น้องล้างแล้วก็ไปซีดเนาะ ซีดแล้วก็ใส่ตู้แช่ให้เก่าล่ะเฮ็ดแบบเก่าที่เคยให้พี่ให้น้องเบิ่งกันแหละครับ เฮ็ดซอยกัน ซื้อมาก็เฮ็ดซอยกัน เฮ็ดหลายดีไปเก็บมาเดี๋ยวพูดว่าเป็น10 10โลพี่น้องเพิ่นไปหามา
บ้านนี้บางคนก็จะมั่นใจ
แต่เฮาบ่ทันรู้ว่ามันอยู่หม้องใดเฮาก็ต้องสืบเสาะหาไปเรื่อยแหละ
บาน ไข่ของเขาผม
มื้อนี้ไปหามาก็ได้อยู่ประมาณผู้ละโลนะครับโล
ตัว อย่าง
เฉพาะเห็ดดีๆน่ะได้ผู้ละโลนี่แหละ ก็ถือว่าได้อยู่
ไป
บอกได้จ้ะ
แม่นครับ พี่น้องสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาก็ได้
ติดต่อได้สอง ช่องทาง
เออ
มันจะมีร่องอยู่
หรือผู้ใดอยาก FC น้องเพ่นก็ติดต่อน้องเพ่นได้
ตันแล้วไม่เอา
FC
ตัน
อีสานพาลุยก็ติดต่อเข้ามาที่อีสานพาลุยได้เด้อพี่น้อง
พ่วงอยู่ คือไอ้เฮ็ดอะไร
แต่ว่า ส่งสิส่งช้าจักหน่อยเด้อครับบอกพี่บอกน้องไปก่อน เพราะว่าเฮาก็อยู่ห่างไกลเนาะ
นี่นั่งง่าย ตายแล้วแม่
ขอพี่น้อง FC ที่รับได้เด้อครับผมเวลาสั่งเข้ามาก็ ให้เข้าใจตามนั้นเนาะเพราะว่าบางครั้งเขาอาจสิส่งช้าแหน่จักหน่อย
เอาว่าทหารสับเน่าบึ้สับทหารก็กลัวเอาเขาโม่ก็
อาจจะเป็น10 มื้อจังซี้
ต่อมา
ถ้าพี่น้อง
นำคุยสารมาถุงน้ำ
แต่เนาะ
เออคอยสารบรรทุกนำโอ้ยลืม ตัวละ
อยู่เป็นกอง
ติดต่อ
คอย
เป็นกอง
ได้สาม
สารบรรทุกก็ติดต่อได้เด้อครับ
เนาะ มันก็ตายหมดอะเนาะ
ช่องทาง
FC ขาประจำถ้าสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้
แล้วอีมี การสื่อสาร
คนรอ พี่คนรอแฮง เห็นบ่พี่น้องคน เพิ่นบวชโดนนะเห็นกล่องบ่ได้ยกมือหวัดดีปั๊บโลด
มาเรียน
<laughs> มนต์เสน่ห์พ่อครัวประจำทีมงานเด้อครับ อยากกินหยังบอก แต่ต้องเอาเงินให้เขานำนะบ่แม่นบอกซื่อๆ คันซั่นบ่ได้กิน <laughs> ล้างไปเรื่อยๆพี่น้องช่วงนี้เฮาก็ออกจากป่ามาก็เกือบๆเที่ยงเนาะพอดีครับพี่น้องเพิ่นเอาเห็ดมาขายให้ครับมาเฮ็ดซอยกัน ทำช่วยกัน ให้ บรรยากาศภาคเหนือบ่ค่อยร้อนนะพี่น้องเปิดพัดลมสองโตพุ่น
เฮ็ดงามแห้งไรเฮ็ดงามแห้งนี่
เอองามแล้วเนาะเบิ่งว่า
มืองามมา
จั่วงาม
โอ้ยเป็นตะกินครับ
งาม
เก็บมาดอยนี่มีหินเนาะ
อันนี้เห็ดเจ้าใด
ได้
อ๋อเห็ดอันนั้นตัว
มีหิน ฮะ
เห็ดนั่นแหละ
บ่แม่นดอยนี่มีหินว่ามันงามมันเกลี้ยง
เนี่ยช่วงมันจะออกหลังจากเฮ็ดนี่ออกบดอะไรออกห้องเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดแป้งเฮ็ดดินอ่ะ
ที่
นี่เป็นงามๆเลยครับ
มีแต่งามเลยก็ไปหาเดี๋ยวผู้เดียวเดี๋ยวเป็น 10โลไหม
เออเฮ็ดน้ำม้อยอ่ะ เยอะเหมือนกัน
11 โลเนาะ
เออ11โลนะแสดงว่าหลายเติบ
เอากว่าเฮ็ดนะเอา
หาดอยได้
เอาอยู่ครับถ้าอยู่
หาดอย
ทำหาดอยว่าเห็นเลย
มีเจ้านี่ละแดน8ขีดนี่เจ้าเดียว
หมักมันจะบ่ได้อยู่
เราไปหาหมดเลยได้8ขีดผู้เดียวที่เขาถาเอานะ
แม่น
เก็บซอยกันพี่น้อง
หมักกับเอาอยู่ เอาจะเป็น
แต่ท่านเดียวบรรยากาศมันดีดีให้พี่น้องเบิ่งบักลำไย
ที่ตีแล้วครับ ถ้ามันบานมัน
ลำไยเจ้าของบ้าน หน่วยเต็มอยู่
บ้านเนี่ยออกอย่างไรก็
พูดอะ
ถ้ามันบานมันเอาอย่าง
พูดครับลำไย
อ๋อ
ลำไยแรงพูดว่าเก็บกินโหลดว่ะเจ้าของบ้านบอกเก็บกินเลยเต็มเลยครับ ลำไยมันจะหน่วยงามๆรู้สึกว่าปีนี้ลำไยเพิ่นสิบ่ค่อยมีราคาปานใด
โอเคได้น่ะ
เพิ่นว่าเก็บกินโหลดหลายครับ
หมอลำหมู่
เรื่องเนาะ
หมอลำเรื่องต่อก่อน
บอกว่าหมอลำสิ่งบ่ได้เลย
กำลังชิมเจนอย่างเดียว
เฮ็ดงานไปเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าใส่กำลังใจเราเฮ็ดไปโลด กำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุดครับว่า แม่นบ่
แม่น
ยืนเว้าอยู่หันอย่ามาเฮ็ดเด้อเฮ็ดสิว่าเด้
เมื่อยได้หนีไปสิ
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเอามาอยู่มากินจังได
เก็บบ่ฮู้
เดี๋ยวจักหน่อยตอนนี้สิไปเก็บหุงมาตำสู่กิน
ปรากฏได้นัก
นั่นแหละ
มนต์เสน่ห์ก็สิไป
แต่
บางคงพลอยๆเนาะ
ปรากฏเวลาเขา
หุงพลอย
ตำแซ่บๆครับผม
มาเอามาขายกำละ
ๆเจ้าของบ้านไปเก็บโลดคือว่า
กิโลแต่ละ 100 กว่าบาทนะ
ของนำบ้านบักพริกบักเขือจังนี้เก็บได้เลยครับผมเพิ่นบ่ว่าเพิ่นบ่ห่วงดอก
แพงอยู่
ตามสบายใจดี
มีป่า
นี่เฮามาก็มาอยู่นำเพิ่นทุกปีปีที่แล้วก็มาอยู่
ป่านี่ไม่ตื่นไม่แพงป่านะมันน้ำจริงๆมัน
แต่ว่าอยู่อีกบ่พูด ที่หม้องเฮาอยู่ปีที่แล้วอยู่พุ่นเนาะครับ
น้ำช่วงแล้งมันหลดหนีน้ำมันแห้งแล้วป่ามันจะอยู่ตลอด
ตอนนั้นจะเป็นบ้านริมน้ำเป็นรีสอร์ท ปีนี้เฮาเลยมันอยู่นำกันคือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายจักหน่อย ออกค่าเช่าซอยกันอยู่นำกันหลังเดียวเลย ล้างไปเรื่อยๆพี่น้องล้างนี่ล้างเทื่อละดอกเด้อครับ
อันนี้แสดงว่าคนละราคาใช่ไหมคนละราคาอีกราคา
เฮ็ดอย่างดีเลย
กว่าสิได้เนาะ
แม่นครับล้างน้ำแรกแล้วมีน้ำสองน้ำสามตามมาเด้อครับผมบ่ได้ว่าเฮ็ดล้างแบบเทื่อเดียวแล้ว
เวลาล้างมันจะง่าย ถ้า
แต่ตัวเหลืองนี่บ่ลวกเด้อครับแช่น้ำไว้ก่อน
ใส่ลวกล้าง ตรงแบบไปลวกนี่แบบ
ถ้าลวกไว้นี่สีมันสิหาย
มันก็สิผสมขาวเหลือง
สิผสมกัน
ลวกก่อน
แต่ว่าบอกไปก่อนเด้อครับเฮาบ่ได้แยกเหลืองแยกขาวเด้อพี่น้อง
ราคาเดียวกันครับเพราะว่าเวลาขายก็เอารวม
บ่ได้แยกเด้อครับคือว่าเฮาสิรวมกัน
แต่ถ้าทำล้างมันจะ
พี่น้องสั่งมาว่า
ถ้าลวกมันจะล้างยาก
เอาแต่เหลืองได้บ่ก็ บอกไว้ก่อนเด้อครับบ่ได้เนาะเฮาสิรวมกันเลยรวมกันให้เลย
อันนี้ลวกก่อนแล้วล้าง
ครับ
แต่ไข่เฮาก็สิรวมไปให้กันนี่ก็บ่ได้แยกให้เด้อครับ
มันต้องใช้เวลาแป๊บเดียว
ไข่ก็รวมไปเลย
แช่น้ำนานก็ไม่ได้ลวกนานก็ไม่ได้
ขาวเหลืองรวมกันไปเลยบางครั้งดอกที่เฮาเก็บมาตอนเฮาเก็บอยู่น้ำปลาเนี่ย
ล้าง ใช่
เพิ่นสิจุ่มๆสิเนาะบางครั้งออกมาเพิ่นก็สิ
ถ้าแช่นาน ไอ้นี่ครับ
บานขึ้นมาแหน่จักหน่อย นี่เห็นบ่น้ำเห็นเนาะจังซี่เนาะเพิ่นจะเหมือนเห็ดบานเนาะแต่ว่าบ่ได้บานเด้อครับ
มันละงูขาวเห็น มันจะไม่สวยครับ
ว่าเฮาเก็บก็เฮาสิออกมาถึงบานมันก็ โดนเพิ่นก็เจริญเติบโตเพิ่นไปเลย
ผมออกช่วงต้องปิดแล้วมันออกข้างบ้านในบ้านบนเนี่ยบ้าน
เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเบิ่งเฮ็ดตะโดนตะนานบ่ทันแล้วเด้อครับนี่ เบิ่งเฮ็ดกองโจโกอยู่เบิ่งไว้พุ่นน่ะ ระโงกขาว
บ่แล้ว
คือเฮาต้องเอาถุงเท้าเพิ่นออกเบิดเด้อพี่น้องเอาถุงเท้าออกเบิดเลย
อ้ายฮู้บ่สาเหตุบ่แล้ว
เป็นหยัง
ข้าแต่ทายโทรศัพท์
แม่น
แม่น
<laughs> กองอีหลีเลยเบิ่งดู
แม่น
ส่ำใดนี่
โหดหน่อยเนาะ
โพดอีหลีเลย
อยู่ใส่บุไปหาบ่เห็น
เกินแห้งครับเกินคำบรรยายครับผม
เกินแฮง ระโงกเหลือง
น้ำหาบ่โผล่
ระโงกไข่
น้ำหามืออื่นจะพาพี่ใหญ่น้ำหาครับผม
แม่นมื้อไปนำหา
หาไม้น้ำหาไม้
น้ำหาไม้ครับผมมืออื่นลุย
<laughs>
ลุยแต่ตี 4 ตี
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิกินข้าวเฮ็ดหยังกินอีพ่อมื้อนี้
5 ต้มยำบ่
ต้มยำเนาะ
ครับ
ต้มยำพู้นเห็นบ่บ่าวรถเพิ่น้
ต้มส ม
เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วพุ่น
บ่รถบ่เห็นน่ะ
แม่นบ่าวรถเฮ็ด
บ่รถ
เอิ้นอิหยังกับใบพายบ่ใบพายกระดูกอ่อนบ่
กระดูกอ่อนหมูครับ
แซ่บต้มยำแซ่บแซ่บ ทางนี้ อีแม่เฮากำลังลวกผัก ลวกผักก็สิตำบักหุ่ง
ยากบ่
สาวนิดสิตำบักหุ่งสู่กิน นี่
มะละกอ
มันเก่งคนละอย่างเด้อพี่น้องสาวนิดเราสิเก่งเรื่องบักหุ่ง เรื่องฝานบ่เรื่องตำเรื่องฝานแล้วฝานเก่ง
เรื่องฟานเรื่องฟาน
แต่ตำน่ะบ่เป็นดอก <laughs>
ว่าเป็นตา
น้องเพชรนี่เก่งแนวใดน้องเพชร
นางเฮ็ดเก่ง
ล้างเห็ด เฮ็ดกับข้าวเป็นบ่
นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยอมอนี่เก่งปลายางรถ ลูกชายมนต์เสน่ห์
ลวกเฮ็ดบ่
ไก่คำแล้วเด้อพี่น้องไก่คำแล้ว
เอาลวกเฮ็ด
ลวกไปดิลวกเห็ดละโงกขาวไว้
เดี๋ยวเห็นต้นหมด เลี้ยวเลี้ยวกัน
เฮ็ดหยังอ้าย
ซอยลำไยกินเบิ่งหน่วยเต้นอยู่เบิ่งดูพุ่นน่ะ
ลักบ่ลักบ่
บ่ได้ลากเข้าให้
บ่
พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ห้ามลักได้ อุ้ยเบิ่งเด้อครับลำไย
พุ่นน่ะ
อุ
เอาพ้วงใดเฮา
ยลำไยครับผมโพดอีหลี
เอาพวงใด
แล้วแต่อ้ายเลย
เดี๋ยวจะอ้าย
อุ้ยพุ่นนะ
พวกนี้เนาะ
คักอีหลีครับผม โอ้ย เอาค่อยๆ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  โอ้ยไม่หักบ่
ไม่หัก
เงือลำไยหัก
ไม่แล้วหัก
เอาต่อย ให้กินน้ำไปเด้อ โอ้ยไม่ไฟหักเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
งามหัก
เอาไหมครับผมเห็ดงามเรียบร้อย
แต่ว่ารอบ
ได้กินมาเนาะรอบนี้เนาะในไฟผูบ่ โอ้ยฮับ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  ปึ๊บโอ้คือเก่งแท้ โอ้เก่งอีหลีตัวนี้พอละพอละ
อันนี้ก็พอเนาะกินมื้อหลังอีก
กินพุละหน่วยกับพ่อเด้อครับลำไยนี่เบาหวานหมอบ่แนะนำครับผม <laughs> เพราะว่าพี่ใหญ่คือสิส่งๆอยู่
ส่ง
<laughs> ส่งๆถึงไรเบิ่งเนี่ยหน่วย โอ้ยหน่วยลำไยนี่ซ้ำผมมือ
งาม
ซ้ำนิ้วมือเลยครับ
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ ปีนี้ถือแห้งเนาะ
ถือแห้งถือจนขายบ่ได้เหรอ
ไปกินลำไยครับผมบัดนี้ เบิ่งเนื้อลำไยเด้อครับปลอดสารครับผม นี่
ฉ่ำๆใสๆพุ่นนะ
โอ้ใสแห้ง
จิ้มเลยเด้อ
แซ่บหวาย
แซ่บฮอดเม็ด
โอ้ย
ผมลืมดู
ล้างเห็ดกะใกล้แล้วแล้วเด้อครับผม เหลือน้อยแล้ว เรื่องของขาว ใกล้ถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตแล้วเนาะบ่ม่วนเนาะ
บ่แม่
บ่
ช่วงท้ายคลิป
ช่วงท้ายคลิปโอ้ว่าพีช
เว่าผิด
เหมือนเวลาสุดท้าย ตอนนี้กำลังใกล้แล้วพี่น้องตอนนี้ เรื่องของเรื่อง ทางที่นางสนิทกำลังจัดการแพ็คถุงเนาะ
ค่ะแพ็คถุง
ครับผมแพ็คใส่ถุง
แพ็คถุง
กับเหลืองขาวผสมกันเด้อครับผม ส่วนมากถุงหนึ่งกับขาวก็จะหลายกว่าเหลือง
ผสมไห่เนาะ
ผสมให้
เหลืองทั้งขาวค่ะ1 กิโลเต็มๆจ้าลวกแล้วบ่มีหักค่ะพี่น้อง
สนใจกับทักแชททักไลน์มาด้วยพี่น้อง
พร้อมแกงพร้อมต้มปันมาม่าหมดแล้วเนาะ
พร้อมแกง1 กิโลด้วยครับผม
แกงไปอีก
โลเกินๆน้อยๆนี่พี่น้องเกินๆน้อยๆด้วยครับบ่ได้เกินหลาย
เกิน
แต่ก็เกินใส่เครื่องซีนเนาะ เป็นถุงเป็นถุงเรียบร้อยด้วยครับผมตอนนี้เป็นถุงแล้ว นี่ครับผม1 ถุง1 กิโล นี่ครับ สวยๆงามๆไป พี่น้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณที่กดติดตามช่องของเราทั้ง3คนเด้อ ครับผม กดติดตามไว้นะ
สามคนนึงบอก
3ช่อง
เออ
นี่ จะได้สนใจกับทักแชทไลน์มาได้ครับว่าหมู่ผมนี่สิบ่มีนโยบายทักหาลูกค้าด้วยครับนอกจากลูกค้าทักมาเนาะ
แม่นครับ
ลูกค้าทักมาหา
ครับ
ครับผมไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สองบ่าว
งามกรองเด้อครับ
สองบ่าวสองสาวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเพ่น น้องเพ่นกับยายจิ๋ม